บทสวดมนต์ทำวัตรเย็นสำหรับผู้หญิง สวดบูชาพระรัตนตรัย โยโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ สวาขาโต เยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตัง สธัมมัง สสังฆัง อิเมหิ สักการเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโนภันเต ภควา สุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสักการเร ทุกขตปันนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีขรตัง หิตายะ สุขายะ คำกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ยะมัมหะโขมยังภควันตังสรณังคตายโย โนภควาสัทธายัสสะจะมะยังภควโต ธัมมังโรเจมะอิเมหิสักการเรหิตังภควันตังสสัทธัมมังสสาวกสังฆังอภิปูชยามะ ปุพพภาคนมการ หันธมยังพุทธัสสะภควโต ปุพพภาคนมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม พุทธานุสติ หันธมยังพุทธานุสตินะยังกะโรมะเส ตังโขปนะภควันตัง เอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ พุทธาภิคีติ หันธมยังพุทธาภิคีติงกะโรมะเส พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานะกรุณาหิสมคะตัตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวะสูโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานีนังสรณังเขมะมุตตมัง ปฐมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธสาหัสมิ ทาสีวพุทโธ เมสามิกิสโร พุทโธทุกขสะคาตาจะวิทาตาจะหิตสเม พุทธสาหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันตีหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ วัฏยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันทมานายะยังปุญญังปสุตังอิทะสัพเพปิ อันตรยาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสา หมอบกราบแล้วสวดดังนี้หนึ่งครั้ง กาเยนะวาจายะวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวพุทเท ธัมมานุสติ หันธมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วินยูหีติ ธัมมาภิคีติ หันธมยังธัมมาภิคีติงกโรมะเส สวาขาตตาทิคุณโย ควะเสนะเสยโย โยมัคคะปากะปริยัตติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถทาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสภปานีนังสรณังเขมะมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิ ตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสมิ ทาสีวธัมโม เมสามิกิสโร ธัมโมทุกขสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันตีหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโม เมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ วัฏเทยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันทะมานายะ ยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายา เมมาเหสุงตัสสะเตชะสา หมอบกราบแล้วสวดดังนี้หนึ่งครั้ง กายเยนะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะธัมเม สังฆานุสติ หันธมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สังฆาภิคีติ หันธมยังสังฆาภิคีติงกโรมะเส สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาทิยุตโต โยทัพพิโทอริยปุคละสังฆเสโถ ศีลาธิธรรมะปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสภปานีนังสรณังเขมะมุตตมัง ตติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆสาหัสมิ ทาสีวสังโฆเมสามีกิสโร สังโฆทุกขสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสเม สังฆสาหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันตีหังจริสามิสังคัสโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏเทยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันทมานายะ ยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายา เมมาเหสุงตัสสะเตชะสา หมอบกราบแล้วสวดดังนี้หนึ่งครั้ง กายเยนะวาจายะเจตวาสา สังเคกุกัมมังปกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค บทสวดชุมนุมเทวดา สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสทารักขตูติภริตวานะ เมตังสเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สัคเคกาเมจรูเป สิริสิขะรัตเต จันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะ คาเมตรุวนะคหเนเคหะ วัตถุมหิเขเตภูมาจะยันตุเทวา ชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอยัมภทันตา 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 อุทิศนาทิฐานคาถา บทกรวดน้ำอิมินา หันทมยังอุทิศนาทิฐานะคาถาโยพนามเส อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจริยูปการาจะมาตาปิตาจะยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจะ พรหมมาราจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตา ยะโมมิตามนุสสา จะมัชฌตาเวริกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขันจะติวิทังเทนตุขิปปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวะตันหุปาทานะเฉทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุเม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ มาตาปิตุอุปัชฌานังอหังวันทามิ กราบ คุรุอุปัชฌายะอาจาริยคุณังอหังวันทามิ กราบ